อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีตอนเช้าจ้ามื้อนี้มาเฮ็ดงานคือเก่าเนาะค่ะ ตอนแลงก็สิกลับบ้านนะจ๊ะสิมีแนวมาเว้าสู่ฟังจ้ะแล้วเอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่งนำนะจ๊ะอันนี้คือบรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะต่างคนก็ต่างทำมาหากินไปเฮ็ดงาน อันเรื่องสิเว้านะจ๊ะแล่นหนีตำรวจแม่จ้าแล่นหนีตำรวจ <laughs> หลบตำรวจอยู่อันอ่าอยู่อิหยังป้ายรถเมล์เขาเจ้าตรวจหยังหัวจ้ะเขาเจ้าตรวจหน้ากากบ่ได้หนีไฮโลเด้อจ้ะเขาเจ้าตรวจหน้ากากบ่ได้ใส่หน้ากากลืมเอาหน้ากากเอาผ้าพันพันคอปิดอันปิดปากมาเนาะแล่นหนีเขาเจ้า เกิดเป็นเสียเงินจ้ะโชคดีที่เพิ่นบ่เห็นนะคะตำรวจบ่เห็นก็เห็นน่ะเสียเงินจ้ะเขามีใบสั่งให้พร้อมสองร้อยห้าสิบยูโรจ้ะบ่ใส่หน้ากากนะคะ <laughs> เกือบเป็นดวงซวยจ้านี่นะคะแนวว่ามื้อนี้ก็เลยอันนี้คืออั่นสถานีรถไอ้ไฟจ้ะอยู่เบรเมนเนาะค่ะย่างต้องย่างผ่านนี่แล้วก็ไปหม้องฮ้อนหม้องเฮ็ดงานเนาะค่ะ บรรยากาศในสสถานีรถไฟนะจ๊ะเทิงๆงานงานอยู่เขาเจ้าวาดรูปนะคะโอเคจ้ะอันมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เบิ่งนะจ๊ะกับเว้าเรื่องหนีอั่นหนีตำรวจ <laughs> เกิดมาเพิ่งเคยหนีตำรวจนี่แหละจ้ะย้านก็ย้านเสียเงินนี่ลุบบักคักค่ะ เงินเดือนก็สิบ่เหลือเนาะค่ะ โอเคจ้ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวตอนแลงก็สิเอาคลิปตอนเลิกงานให้เบิ่งเนาะจ้ะไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะเบิ่งชีวิตฝรั่งผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกหรูเบิ่งเอาเด้อจ้าอันนี้ สถานีรถไฟจ้ะเนาะค่ะ คนเขาเจ้าก็เลิกงานค่ำแล้วจ้ะห้าโมงเอ่อสิห้าโมงอากาศก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะคนอยู่นี่แต่อีตนเด้อจ้ะปากกัดตีนถีบเนาะค่ะบ่ได้อยู่ซื่อๆคือบ้านเราเดะบ้านเรายังบ่มีลูกเต้าเลี้ยงเดะจ้ะอยู่นี่เฒ่ามาก็อยู่ผู้เดียวค่ะ เห็นมาแล้วจ้ะน่าสงสาร นี่บรรยากาศในเมืองนะคะ อันนี้หนูท่ารถเมล์นะจ๊ะกลับห้องเนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศในเมือง อันนี้รถรางจ้ะ รถรางเนาะ อันนี้คนเขาเจ้าก็สิเลิกงานกลับบ้าน จั่งใดก็ว่าไป